สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่วง Play Outside นะครับ ซึ่งสำหรับเทปแรกของรายการของเรานั้น เราพาทุกท่านมาทดสอบ patch ใหม่ของเกมแบตเตอรี่ออนไลน์กัน สำหรับเกมแบตเตอรี่ออนไลน์นั้น หลายคนก็ได้นึกถึงเกม เอฟ พี เอส ออนไลน์นะครับซึ่งอาจยิงคนกับคนกัน แต่คราวนี้จะเป็นโหมดเกมวิ่งไล่จับครับ และโหมดเกมวิ่งไล่จับเนี่ยจะเป็นคนกับเอเลี่ยนมาไล่จับกัน และเอเลี่ยนจะเกี่ยวอะไรกับคนนั้น มาดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้กับพี่เหน่งนะฮะที่เป็นคนดูแลของเกมแบตเตอรี่นะครับผมสวัสดีครับพี่เหน่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วยเล่านิดนึงครับว่าโหมดนี้มีความเป็นมาอย่างไรบ้างฮะ
อ๋อสำหรับโหมดอ่า พี วี พี ของ Battery Online นะครับอ่าเป็นการต่อยอดจากโหมด พี วี อี นะครับที่เรา launch กันมาเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช่ใช่
ซึ่งโหมดนี้เนี่ย พี วี พี เนี่ยเป็นโหมดที่ผู้เล่นเกม Battery Online เนี่ยมีการเรียกร้องเข้ามาค่อนข้างเยอะมากตั้งแต่เราเปิดเกม Battery ออกมา
ใช่ไอ้ซอมบี้หรือเปล่า
<laughs> ตอนแรกก็ตั้งใจจะทำเป็นซอมบี้ครับแต่ว่ามันมีคือมันมีความที่แบบค่อนข้างที่แบบทำมาเยอะแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เราเลยเอาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่นพวกโหมดเอเลี่ยนพวกนี้ฮะมาต่อยอดออกมาให้เป็นโหมดเอเลี่ยน นะครับแล้วก็ทำในส่วนของ
อ๋อ
อัปเกรดในเรื่องของพวกตัวที่มันมีในเรื่องของการอัปเกรดเลเวลพวกนี้เข้ามาด้วย
อืม
นะครับซึ่งในส่วนของโหมดตัวนี้นะฮะก็ จะเน้นในส่วนของตัวเอเลี่ยน
อ๋อ
นะก็คือจะมีเอเลี่ยนทั้งหมดสองประเภทนะครับก็จะมีในส่วนของเป็นเอเลี่ยนธรรมดาแล้วก็เป็นในส่วนของโหมดเอเลี่ยนแทง ซึ่งเมื่อกี้คุณฝ่ายก็ลองลอง test แล้วนะครับผมแล้วก็พิเศษสุดก็คือในฝั่งของมนุษย์เนี่ยซึ่งปกติทั่วไปเนี่ยเล่นที่เล่นเกมประเภท
อ่าใช่
พี วี พี เนี่ยก็จะเป็นมนุษย์ทั่วไปแต่อันนี้เราเป็นพิเศษหน่อยคือเรามีฮีโร่
ใช่ ฮีโร่มีผ้าคลุมไหม
ใช่ <laughs> ใส่เกราะวิ่งไล่ฟันอย่างเดียวเลยนะครับ
อ๋อนึกว่าใส่กางเกงในไม่ใช่
ครับก็ก็ฮีโร่นี่จะเป็นอ่าเป็นเหมือนกับ อ่าตัวพิเศษ
อ๋อ character พิเศษ
ของทางฝั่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 งมนุษย์นะครับซึ่งอ่าคุณสมบัติก็คือเกิดมาปุ๊บผู้เล่นที่โดนสุ่มเป็นฮีโร่เนี่ยจะมีในส่วนของอ่า
อ่า อ่า
backup unit ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่าตัวเฮลิคอปเตอร์หรือว่าปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน
อืม
เอ็ม เจ็ดเจ็ด
โอ้ออกมาได้ก็ดี
แล้วก็เป็นปืนอ่า เอ็ม เค สี่สิบแปด คือเป็นปืนกลรุ่นพิเศษของเอเลี่ยนเนี่ยให้อัตโนมัติเลย
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อมาสุ่มคือคือว่าถ้าทำบุญมาดีก็ได้ไปเลย
อ่า อ๋อ
อะไรวัดดวงอย่างเดียวเลยนะฮะ
แล้วทำไมผมเล่นเมื่อกี้ทำไมผมไม่เคยเป็นเลยเนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าถ้ามนุษย์มนุษย์เนี่ยอยู่รอดจนคนสุดท้ายนะครับก็จะมีในเรื่องของการติด critical คือจะแบบเปลี่ยนสภาวะเป็นสภาวะที่แบบเหมือนแบบ เหมือนคลุ้มคลั่ง
อืม
อ่าฮะก็จะมี skill พิเศษคือมีดมีดส่งวิญญาณนะฮะสามารถแทงเอเลี่ยนทีเดียวเอเลี่ยนก็คือจะตายได้เลย
อ๋อ แล้วอย่างเอเลี่ยนนี่มีวิธีการยังไงมันก็สามารถรับมือกับฝ่ายคนได้
อ่าวิธีการรับมือของกับกับเอเลี่ยนนะฮะมันมีทั้งสองอย่างนะฮะก็คือถ้ามุมอ่ามองในมุมมองของผู้เล่นที่เป็นมนุษย์นะครับก็คือต้องเน้นเรื่องของการร่วมมือ
อืม
ในการอ่าช่วยกันอ่าบริหารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ location ในการยืนอยู่ด้วยกัน
อ่า
หรือว่าการช่วยกันยิงนะครับเพื่อต่อต้านแล้วก็ถ่วงเวลาไม่ให้เอเลี่ยนอ่าเข้ามาฆ่าเราได้นะครับในส่วนของเอเลี่ยนก็เหมือนกันนะครับก็ต้องแบบดูครับว่าว่าจุดจุดไหนที่เข้าไปแล้วโดนบวกเพราะฉะนั้นต้องต้องเข้าไปเยอะเยอะ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ต้องระวังเรื่องของตัวที่ผมบอกเมื่อกี้คือตัวฮีโร่ติดสภาวะ critical
อืม
นี่ค่อนข้างร้ายกาจมาก
อ๋อ
เมื่อกี้คุณปากก็เห็นว่าโดน ตายรัวๆกันเลยนะครับ
อืม
ครับผม
แล้วอย่างตอนนี้เนี่ยผมเห็นแล้วมีแค่ด่านเดียวให้เล่นแล้วอนาคตจะมีด่านอื่นมาอัปเดตมาไหม
ตอนนี้อย่างเดียวครับ อ่าเท่าที่ทราบมาก็มีในส่วนของตัว อ่าที่ทางทางเกาหลีทางเว็บเจนเนี่ยเขาเตรียมตัวทำไว้เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมามากไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวพวกโหมดอื่นๆตรงเนี้ยก็ก็เห็นว่ามีแผนว่าจะทำเข้ามา
อ๋อ อืม
นะครับเพราะอย่างที่ตัว พี พี เนี่ยเป็นตัวต่อยอดจาก พี วี อี
ใช่
แต่ในอนาคตเนี่ยอีกเดือนสองเดือนเราก็ยังไม่รู้ว่าทางนู้นเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีก
คือจะไม่ยังไม่รู้แน่นอน
อาจจะต้องต้องต้องดูครับว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า นะครับ
โอเคครับผมขอบคุณพี่เหน่งมากครับ
ครับสวัสดีครับคุณป่าครับ
ครับ
เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาทางบริษัทฟันบ็อกจำกัด ผู้ให้บริการ Game Online จัดงานอีเวนต์ ฟันบ็อกฟันแฟร์ ทู โดยนอกจากจะมีการกิจกรรม และโปรโมชั่นต่างๆ ยังได้มีการเปิดเผยถึงการอัปเดต patch ใหม่ของเกมต่างๆ อีกด้วย ณ ลานกิจกรรมเกตเวย์เอกมัย โดยภายในงานได้มีการกิจกรรม ของเกมต่างๆ ในเกมเครือของ Funbox ไม่ว่าจะเป็นเกม Grand Chase เกม Divina Online พี เค Ninja เป็นต้น ซึ่งได้สร้างความสนุกสนานให้กับคนที่มาร่วมงานอย่างคับคั่ง นอกจากนี้ในงาน ยังได้มีการเปิดเผยการอัปเดต patch ใหม่ของเกม Divina Online เกมตัวใหม่ของทาง Funbox อีกด้วย นั่นก็คืออาชีพใหม่ Monk ที่มาพร้อมกับเนื้อเรื่องใหม่ที่เกี่ยวกับอารยธรรมจีน พร้อมด้วย dungeon ใหม่ monster ใหม่ และไอเทมใหม่ รวมทั้งระบบที่แฟนเกมรอคอยอย่างระบบแต่งงานและระบบสงครามศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ โดย patch จะมีกำหนดในการอัปเดตวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะมาถึงนี้ บริษัท Funbox ก็ได้เป็นผู้ให้บริการ Game Online หลากหลายเกม นอกจากจะเป็นค่ายเกมที่ขึ้นชื่อเรื่องการบริการลูกค้าที่ดีแล้ว ยังเป็นค่ายเกมที่ร้านอินเทอร์เน็ตชื่นชอบมากที่สุดค่ายหนึ่งอีกด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะจอยค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่งาน Funbox Funfair ค่ะเก้าอี้มหกรรมความสนุกจัดเต็มความแบ๊วค่ะ
นะครับ วันนี้เราขนเกมทุกเกมของ Funbox มานะครับ ทั้งขายทั้งแจก item นะครับ แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตมีมีกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะแยะตลอดวันจนถึงหกโมงเย็นก็อย่าลืม Funbox ก็ จะจัดงานอย่างนี้ให้กับแฟนๆตลอดไปนะครับ เพื่อไม่ให้กับ นอกจากนั้นยังไงฝากเกมที่เปิดใหม่นะครับดีวีน่านะครับ เกมดีเกมเด่นคาวาอี้สวยแบบเพตตี้ที่อยู่ข้างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครไม่เล่นจะเสียใจ วันนี้ผมขอกล่าวเปิดงานและขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆ มีความสุขเล่นเกมการ์ดเล่นอะไร ขอให้ได้รางวัล item กลับไปเยอะๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับงาน Funbox คาวาอี้ครั้งที่สองที่จัดขึ้นในที่ที่สองนะครับที่เกตเวย์ครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าความสนุกสนานนี่มากมายเลย นี่ท่านที่มุกการเชดอะมีเล่นสนเต่าด้วยนะท่านอย่าลืมไปฟ้อง จี เอ็ม ล่ะ <laughs> และเราสาวกของดีวิน่านะครับก็เห็นเลยครับว่า patch ใหม่ของเกมดีวิน่านะมีอะไรใหม่ๆมาบ้างอ่าโอเคสำหรับตอนนี้ช่วง Play Out ของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พักพักโฆษณากันสักครู่และชมช่วงต่อไปได้เลยครับ